ฮัลโหลสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ คุณเกมเมอร์บอยกันอีกแล้วครับ วันนี้เราก็จะ
เล่น ลิฟต์สยองขวัญนั่นเองนะครับผม
โอ้ยเจ็บคอเว้ย <laughs> มาเดี๋ยวจะให้ดูตารางตรงนี้ก่อนนะครับ ความง่ายของตัวละครแต่ละตัวนะครับนี่
มีบอดี้ การ์ตูนแคทอะไรแบบนี้
การ์ตูนแคทกับคูบาวดีมีอันนี้คือระดับยาก
มีหมู บอดี้
อันนี้คือระดับยากสุดนะครับ อันนี้ระดับกลางอันนี้ระดับง่าย ง่ายแบบ ง่ายมากๆอ่ะ
ง่ายแบบ easy easy
มาทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเข้ามาเลยดีกว่า พูดอะไร
อะบองอันนี่ เอาเดี๋ยวก่อน ตอนที่น้องเพิ่งเข้าตายแล้วเหรอ เพราะว่าอบองอัส
เฮ้ย นี่ไงมังอาร์ตนี่ไง โอ้ my god นี่ไง น่ารัก น่ารักจัง โอ้ เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ แมปอะไรอ่ะ อันนี้คือตัวอะไรนะ เฮ้ย นี่มันแจ็คกี้ทุกคนหลบเร็ว ทุกคนหลบ นี่มันแจ็คกี้ตัว
ตัวเล็ก
ฆาตกร โอ้ my god ไหนอะ อ้าเฮ้ย นั่นไงแจ็คกี้ คลิปนี้คงจะไม่ยาวมากนะครับ เอ้ย นี่ไง แจ็คกี้นะฮะทุกคนเราหลบก่อน คลิปนี้คงจะได้ตัดต่อนะฮะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์แมปไว้ใต้คลิป เอ้ย ฆาตกรโดนัท ผมรู้แล้วครับว่าคืออะไร ผมเคยเล่นไปแล้ว มันคือซิมสันนั่นเอง <laughs> ซิมสัน ที่มันถือไม้เบสบอลอะทุกคน ใครรู้จักบ้าง โอเคฮะ คลิปนี้คงน่าจะได้ตัดต่อ เพราะว่า อยากตัดต่อให้ทุกคนดูครับ เพราะว่า
พี่คุณตัวขาวจังเลยนะ
คลิปแต่ละคลิปเนี่ยมันไม่ ค่อยดีสักเท่าไหร่เลย ผมต้องตัดต่ออะ
น้องไปดูหน้ามันก่อนนะ
เฮ้ย นี่ไงซิมสัน กระทืบมัน ดีแหละ ดีแน่ นี่แน่ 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 เฮ้ย ทุกคนช่วยกันกระทืบหน่อย กระทืบ กระทืบมันกระทืบมัน
กระทืบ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 
กระทืบ เฮ้ย มีรถบัสด้วย พวกแกเป็นใคร โอ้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 นี่สิครับรออะไร มันจะตีคนที่เราไปกระทืบมันนั่นแหละ <laughs> แย่แล้วโอ้โหซิมสันใจเย็น ใจเย็นนะซิมสันเราคุยกันได้ เฮ้ยนี่ใครเนี่ย อ๋อ
น้องตายแล้ว
น้องตายแล้วจังหวะนี้ไหนซิมสันโอ้ my god มันถือไม้มาด้วยหนีแล้ว ทุกคนเข้าไปในบ้านแล้ว
โอ้
เร็วเข้าเร็วเร็ว โอ้นี่มันห้องนอนของเจ้าซิมสันใช่ไหม
แล้วทำไมถึงเป็นเป็ดชมพูจังเลย
ตอนนี้
มันมีลูกด้วยนะแต่ ลูกมันหายไปไหน
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน 80% แล้วตอนนี้เอ้ยนี่ไงเมื่อกี้ซิมสันโผล่ตูดออกมา นี่นะพี่ เมื่อไรจะมาต่อไปนี่คืออะไรเนี่ย ว้าวนี่มัน Siren Head Siren Head ทุกคนจงระวังตัวให้ดีประกาศนี่คือสัญญาณ
ไซเลนเฮดลากู
จากทางค่ายตอนนี้เราเจอกับ เปลี่ยนหัวลำโพง Siren Head
จ้า
นั่นไงเฮ้ยทำไมมันใส่หมวกคริสต์มาสด้วยเนี่ย <laughs> ดูมันดิมันเล่นของเล่นอะเฮ้ย เราไปยั่วมันดีกว่ายั่วมัน นี่แน่นี่แน่อ้าวไม่
ไม่ก็
เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวมันเป็นอะไรเนี่ยเอาโบกมือโบกมือเป็นไร อ้าว เฮ้ย Siren Head ติดบั๊กเฮ้ย Siren Head ติดบั๊ก หนีใส่ลงมาหนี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 เร็วมันมาแล้ว โอ้ my god มันตัวยาวมากเลยไม่
มันเข้าไม่ได้
เฮ้ยข้างบนนี่มันเขียนว่าวูลึก
ตัวเลย
ว้าว นี่มันแซน วัดเนี่ยเดี๋ยวผมหลบก่อนดีกว่าเผื่อคือมันจะมีตัวอะไรก็ไม่รู้อะทุกคนมันเหมือนหัวกะโหลกอะ เฮ้ย เฮ้ยคราวนี้087เฮ้ยขนลุกขนลุก เฮ้ยน่ากลัว
กลัว
น่ากลัวมาก
น่ากลัวใจมันน่ากลัว
น่ากลัวจริงๆว้าวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย087เดี๋ยวไม่ใช่อย่างงี้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ฮู้ เกือบไปแล้ว โอ้ my god ดีนะที่มันมีภาพบอกอะ เฮ้ย
น่ากลัว
น้องไงพี่ว่ามันไม่น่ากลัว
ตัวตลก
มันไม่น่ากลัวแล้วเมื่อกี้ คือพี่ว่ามัน
ตัวตลก
เหมือนหน้าคนปกติมากกว่าเฮ้ย
ตัวตลก
เจ้าอิด
ตัวตลก
เจ้าอิด
ตัวตล
อิดอิดอ
ก ตัวติลก
ด ก็เจ้าอิดอะไร
ตัวตลก ตัวตลก
โอเคฮะ ตอนนี้เรามีปัญหา คือตอนนี้
ตัวตล
เราเจอกับ
ก
ตัวตลก
ตัวตลก
สุดโรคจิตหนีแล
เย้
ว
ตัวตลก
หนีแล้วทุกคนหลบ
อีปี สี่อีปี
แมวทุกคนหลบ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 
ตัวตลกอีปี
เร็วหนีหนีหนี
เย
หนี้
เน็ตจะปิดหรือยัง
เฮ้ย
เย
คือตอน้นี้แบตผมน้อยมากนะครับ เดี๋ยวค่อยเล่นกันใหม่นะฮะ อันนี้ผมถ้าผมรอดจากไอ้เจ้าตัวนั้นได้เดี๋ยวผมเลิกก่อนนะฮะ
เย้ เย้
ไม่นะ
เย้
เย้ รอดแล้ว โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ
จะกดจะตาม ด้วยนะ
ก็เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ได้ บ๊ายบา
ตอนนี้เรา
ยบ๊ายบายบ๊ายบาย
ข อไปเผชิญหน้ากับตัวตลกก่อนนะครับ ไปก่อนละ ไปเจอกับฆาตกรกันแล้วไงไปแล้ว
บ๊ายบาย